วันนี้นะครับหากใครก็ตามที่กำลังมองหารถปีใหม่ที่มีดีไซน์ลักษณะสวยหรูนะครับดูเท่ดูสปอร์ตมาพร้อมกับออปชั่นล้นๆเลยเนาะวันนี้ผมมีรถจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันจะเป็นรถอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับรถสวยมือสอง ราชพฤกษ์ พี คาร์กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับจอม วันนี้นะครับหากใครก็ตามนะครับที่ชื่นชอบรถปีใหม่นะครับที่มีดีไซน์ลักษณะดูหรูนะครับดูทรงสปอร์ตนะครับที่สำคัญประหยัดน้ำมันวันนี้นะครับรถที่ผมจะมารีวิวนำเสนอนะครับเป็นเจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ V ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ของเรา ลักษณะภายนอกนะครับ หน้าตาของเขานะครับดีไซน์มาดูทรงสปอร์ตนะครับดูเท่นะครับอ่ะ ตัวไฟหน้าของเขานะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับแบบ แอล อี ดี Signature Light นะครับแบบนี้ ในส่วนของตาสัญลักษณ์โลโก้นะครับจะเป็นตาสัญลักษณ์โลโก้แบบนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ถัดมาในส่วนของตัวล้อ ล้อแม็กของเขานะครับจะเป็นล้ออลลอยนะครับขนาด สิบห้า นิ้วนะครับแบบนี้เลย แล้วตัวของในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับจะเป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้นะครับ ดูเท่นะครับคันนี้มีชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคันสวยๆแบบนี้เลยเนาะ ถัดมานะครับในส่วนของตัวกุญแจกุญแจของเขาจะเป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะ Immobilizer ลักษณะหน้าตานะครับแบบนี้เลย ถัดมารถคันนี้นะครับความสะดวกสบายของเขามีปุ่ม Smart Keyless Entry มาให้นะครับเพียงแค่เรากดปุ่มเนาะก็สามารถปลดล็อกรถได้แล้วนะครับอันนี้คือล็อกรถเนาะ อันนี้คือปลดล็อกรถนะครับแบบนี้ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถของเจ้า Almera คันนี้กันดีกว่า คันนี้นะครับ Almera คันนี้นะครับดีไซน์ภายในนะครับดูทรงสปอร์ตนะครับ ลักษณะสวยหรูเลยนะคันนี้ โอเคครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในของเขาดีกว่าว่าจะมีอะไรโดดเด่นน่าสนใจขนาดไหนเนาะมีออปชันอะไรมีลูกเล่นอะไรให้เราเล่นบ้างตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ภายในตัวรถนะครับของเจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ V Turbo ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ของเราเนาะลักษณะภายในนะครับของ Almera คันนี้อาจจะดูแตกต่างจาก Almera ตัว V คันอื่นๆเนาะเพราะว่าอันนี้เราตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับหุ้มด้วยหนังนะแบบนี้เลยลักษณะดีไซน์มันเลยดูสวยหรูเนาะ อ่ะถัดมารถคันนี้นะครับความสะดวกสบายของเขานะครับมีปุ่มสตาร์ทมาให้นะครับเพียงแค่เราเหยียบเบรกเนาะแล้วกดปุ่มนะครับก็สามารถสตาร์ทรถได้แล้วนะครับแบบนี้เลย อ่ะ ลักษณะดีไซน์นะครับ ดูเท่นะคันนี้ อ่ะถัดมาในส่วนของตัวเลขไมล์รถคันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับอ่า ประมาณนี้ โอเค ถัดมาในส่วนของตัวระบบปรับอากาศนะครับ จะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ มาพร้อมกับจอแสดงผลดิจิตอลนะครับ แบบนี้เนาะ อ่าแล้วก็ปรับอุณหภูมิได้ตามใจชอบนะครับ ใช้ออโต้ก็ได้นะครับ แบบนี้ อ่า ถัดมาในส่วนของตัวจอนะครับจะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ ซึ่งรองรับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แบบนี้เลย อ่า แล้วคันนี้นะครับยังมีออปชันนะครับ เป็นกล้องเนาะ เป็นกล้องของเขานะครับทำให้เราเนี่ยขับขี่มั่นใจมากยิ่งขึ้นเนาะ วัดได้นะครับมีเซ็นเซอร์ของเขาแบบนี้เลย ออปชันหน้าตานะครับของตัว ฟังก์ชันของตัวจอเขาก็ดูเท่เนาะ ดูหรูดี โอเค ถัดมาในส่วนของตัวพวงมาลัย พวงมาลัยของเขานะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ จับกระชับมือเนาะคันนี้ นี่เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงพวงมาลัยเหมือนกันเนาะ เปลี่ยนขึ้นวิทยุได้นะครับ อ่า แบบนี้เลย ถัดมาในส่วนของตัวเกียร์แล้วคันนี้นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ Xtronic ซี วี ที พร้อมกับ D-Step Logic นะครับ ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้านะ แล้วคันนี้เกียร์แบบนี้เลยเนาะ อ่า มีกล้องมองภาพขณะถอยหลังนะครับ แบบนี้เลยลักษณะหน้าตา อ่า ทำให้เราเนี่ยขับรถได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเนาะ ขับขี่สะดวกสบายเนาะ มีกล้องมองภาพมาช่วยเรา ให้แบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องผู้โดยสารละกันว่าจะนั่งสบายขนาดไหนเนาะ น่าใช้งานขนาดไหน ตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Nissan Almera ตัว หนึ่งจุดศูนย์ V คันนี้แล้วเนาะ ภายในนะครับ ก็กว้างพอสมควรนะครับ ทุกคนนั่งสบายนะครับ นี่เบาะของเรานี่เขาหุ้มมาให้อย่างดีเลยเนาะ นี่สวยๆแบบนี้เลย นะในส่วนของด้านท้ายนะครับ มีตัวที่ใส่เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับ แบบนี้เนาะ ก็สามารถชาร์จแบตได้จากตรงนี้เลย ภายในนะครับ นั่งสบายทุกคนคันนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระของเจ้า Nissan Almera คันนี้กันดีกว่าว่าจะเก็บสัมภาระได้มากน้อยขนาดไหนเนาะ กว้างขนาดไหน ตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้คือในส่วนด้านท้ายเนาะของเจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ V Turbo ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ของเราเนาะ ลักษณะดีไซน์หน้าตานะครับ แต่งด้วยสเกิร์ตสวยๆแบบนี้เนาะ นี่ มี Kevlar มาให้นะครับ ตรงนี้เลย สวยๆแบบนี้ ไฟเบรกด้วยสามก็มีให้นะคันนี้ ออปชั่นให้มาล้นนะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราเรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกัน นี่คือห้องเก็บสัมภาระของเจ้า Nissan Almera คันนี้ของเราเนาะ กว้างนะครับ เข้าไปนอนเล่นได้เลย นี่กว้างมากคันนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องของเจ้า Nissan Almera คันนี้กันดีกว่า ว่าตัว หนึ่งพัน ซีซี เนี่ย มันจะห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับ ตามมาดูกันเลย โอเคนะครับ อันนี้คือในส่วนของห้องเครื่องของเจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ V Turbo ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ของเราเนาะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งพัน ซีซี เนาะ มีเทอร์โบมาให้ ลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะ ทางเราก็รับประกันได้นะครับ ว่าไม่มีการชนหนัก ไม่มีการจมน้ำนะครับ สังเกตจากอะไร เราดูจากทรงฝากระโปรงก็ได้เนาะ รูกลมทุกรูนะครับ สติกเกอร์ตามมอกมีให้อยู่ครบนะครับ แบบนี้ อ่า ซึ่งทางเราก็รับลงระบุลงระบุในสัญญาเลยเนาะว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำนะครับ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคันนี้ โอเค เดี๋ยวทีนี้นะ เดี๋ยวเราไป test drive กันดีกว่า เราไปทดสอบสมรรถภาพนะครับ ของการขับขี่ของเจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ V Turbo คันนี้กัน ว่า หนึ่งพัน ซีซี เนี่ย จะแรงได้ขนาดไหนเนาะ มีเทอร์โบมาให้ ตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ เรามาอยู่ในช่วงของการ test drive นะ เจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ V ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ของเรานะครับ นี่ ลักษณะดีไซน์ภายในเนาะ โอเคเลยนะครับ ดูสปอร์ตมากแล้วคันนี้นะครับ ขี่นะครับ ดีนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบอัตราเร่งของเจ้า Almera คันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะทำ speed ได้ดีขนาดไหนในสำหรับตัว หนึ่งพัน นะครับ ซีซี แต่ว่ามีเทอร์โบมาให้นะครับ อ่า แต่ทีนี้เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูแล้วกันเนาะคันนี้นะครับ speed ต้นดีนะครับ ไหลได้ยาวๆนะคันนี้ผมบอกเลย ช่วงล่างนะครับ การขับขี่นะครับ รถไม่มีการกระโดดเนาะเกาะถนนดีนะครับคันนี้โอ้ชอบอ่ะเดี๋ยวผมทดสอบอัตราเร่งให้ดูกันแล้วกันนะครับ ว่าจะทำได้ดีขนาดไหนเนาะนี่นะครับ ผมเหยียบไปจะร้อยยี่สิบแล้วนะครับ ก็ขับขี่นุ่มๆนะครับ ชิลๆเนาะสำหรับระบบเบรกก็ทำได้ดีนะครับ หนึบนะครับ เกาะถนนดี ขับขี่ได้สบายชิลๆเลยนะครับนี่เนาะร้อยสี่นะครับ ขับไปได้เรื่อยๆ ไหลยาวๆนะคันนี้ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราก็ต้องขับขี่ให้มันปลอดภัยเนาะ test test มากก็ไม่ได้นะครับ ขับขี่ให้มัน อยู่ในระดับที่ ปลอดภัยดีกว่า ก็ test ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่ารถคันนี้ แรงนะ ถึงจะเป็นตัว หนึ่งพัน ซีซี ก็ตามนะครับ แต่ว่าทำได้ดีเลยเนาะ มีระบบเทอร์โบมาให้ อะไรอย่างนี้ ระบบเบรกก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ช่วงล่างของเขานะครับ อ่า ในส่วนของการเปลี่ยนเลนอะไรอย่างนี้ก็ผมก็มองว่า ดีนะ ไม่แย่เลยนะครับคันนี้ รถปีใหม่ๆเนาะสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับคันนี้ อ่าแต่ทีนี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทดสอบอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยดีกว่านะครับ ว่ารถคันนี้เนี่ย Almera คันนี้ตัว หนึ่งพัน ซีซีเนี่ยจะใช้ ระยะเวลาประมาณกี่วินาทีเนาะระหว่างศูนย์ไปถึงหนึ่งร้อยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาทดสอบอัตราเร่งนะศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับ ว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณกี่วิสำหรับเจ้า Nissan Almera ตัว หนึ่งพัน ซีซี เทอร์โบคันนี้กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ประมาณนี้ทุกคน ระยะเวลาใช้เวลาประมาณแค่นี้เองเนาะถือว่าแป๊บเดียวเอง ผมว่าไม่ถึงสิบวิอ่ะคันนี้ ดีนะครับคันนี้ ขับขี่ได้ดีเยี่ยมเลย แรงนะครับ ผมชอบเลย โอเคนะครับสำหรับราคาโปรโมชั่นรถคันนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปดีกว่า และสำหรับใครที่อยากมารับชมรถคันนี้เต็มๆเนาะ เดี๋ยวผมส่งพิกัดมาให้เพียงแค่คุณทักมาหรือ add ไลน์เรามาเนาะเดี๋ยวผมส่งพิกัดเต็นท์ที่อยู่ให้นะครับเต็นท์เราอยู่ที่ราชพฤกษ์เนาะวิ่งเส้นสามสี่ห้าได้นะครับ อ่า ตรงมาเลย หรือใครไม่มั่นใจในเส้นทางนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวให้รับชมรถ Almera คันนี้เต็มๆเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราคาโปรโมชั่นคันนี้กัน ไปดูกัน เป็นยังไงกันบ้างครับกับการ test drive เจ้า Nissan Almera คันนี้ของเราเนาะ สำหรับใครที่สนใจนะครับ เจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ V Turbo ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ของเรานะครับ ราคาเปิดตัวป้ายแดงของเขาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า ซึ่งตอนนี้นะครับรถคันนี้เราตั้งราคาให้นะครับ อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดพัน บาทนะครับ แต่นะครับใครที่ดูวิดีโอนี้นะครับ ดูคลิปนี้ดู YouTube นี้เนาะเราลดราคาให้นะครับ เหลือเพียง สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ และโปรโมชั่นดีๆสำหรับปีใหม่นี้นะครับ ใครนะครับที่จะมาซื้อรถคันนี้เนาะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆให้นั่นก็คือฟรีประกันเครื่องเกียร์นะครับสองปีนานถึง สองหมื่น โล ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ และมีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านของคุณสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ทางเบอร์ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ และใครนะครับที่อยากให้ผมรีวิวรถคันอื่นหรือรถอื่น อยากให้ผมรีวิวรถคันไหน สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถคันไหนรถรุ่นอะไรอย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่กับรถสวยมือสองซีพีคาสวัสดีครับ